Morning ครับทุกคนตอนนี้ 6:30 คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้เราต้องไปสถานีกลางบางซื่อนะผมเพื่อที่จะซื้อตั๋วต่อรถไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย โอเคเดี๋ยวไปเจอที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผม let's go ตอนนี้เราก็ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูครับว่าที่จอดรถยนต์ของสถานีกลางบางซื่อจะอยู่ตรงไหนชั้นไหนนะพอขับมาทุกคนขวามือเป็นสถานีกลางบางซื่อนะมันจะมีทางแยกเบี่ยงซ้ายแบบนี้ไม่ต้องตรงไปแล้วทุกคนเห็นไหมเราจะเบี่ยงซ้ายลงเนี่ยมันจะมีป้ายบอกนะผมทางเข้าภายในอาคารนะครับผมเราก็ลงชั้นใต้ดินเบี่ยงซ้ายมานะฮะ เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ชั้นใต้ดินของลานจอดรถสถานีกลางบางซื่อนะผมเราเลือกจอดตรงโซน Q16 นะทุกคนเพราะว่ามันใกล้บันไดขึ้นสถานีนะทุกคนแล้วเราก็ขึ้นบันไดไปเพื่อที่เข้าสู่สถานีนะครับ พอเราขึ้นมาแล้วนะทุกคนก็จะมาโผล่ตรงจุดนี้นะครับผมด้านนอกก็จะเป็นริมถนนหน้าสถานีกลางนะครับผมให้เห็นทิศทางครับเมื่อกี้เราก็ขับรถเลาะแล้วก็เบี่ยงซ้ายลอดใต้ดินนะครับผมแล้วก็มาจอดรถด้านล่างเราก็ตัดสินใจจอดใกล้บันไดแล้วเราก็เดินโผล่เข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วในสถานีกลางบางซื่อทางเข้าภายในสถานีกลางบางซื่อจะอยู่ตรงประตู 5 นะทุกคนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วประตู 4 เมื่อกี้เราเข้าสู่ประตู 5 มาเราจะเดินทะลุไปในสถานีกลางบางซื่อก็จะมีตู้ฝากสัมภาระอะไรอย่างนี้นะครับสถานีกว้างใหญ่ก็จริงนะผมแต่ว่าไม่ต้องงงนะจะมีเจ้าที่ตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สามารถสอบถามได้นะ ตอนนี้เราก็เดินมาฝั่งประตู 4 แล้วทุกคนเพราะว่าจุดซื้อตั๋วที่จะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจะอยู่โซนประตู 4 ให้ชมบรรยากาศช่องทางการซื้อตั๋วหลายช่องเลยครับผมตั้งแต่ช่อง 1 ไปถึงช่อง 20 นู่นเลยนะผมเราจะเลือกช่องนี้ครับไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
เป็นสถานีมวกเหล็กนะคะ
ได้ครับ
บัตรประชาชนจ้ะ60 บาทค่ะ
ไปมีชั้นไหนบ้างครับ
เหลือได้ชั้น3เหลือ2ที่สุดท้าย
จองตั๋วสามารถจองได้ช่องทางใดบ้างครับ
แอปพลิเคชัน D-Ticket ค่ะกับ call center 1690
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ขบวน135รถอุบลนะคะลงมวกเหล็กออก 7:10 น.นะคะคือรถที่ประตู B ด้านในจ้ะ
ตอนนี้เราก็ได้รอบเป็นรถไฟชั้น 3 รอบ 7:10 น.นะครับผมตอนนี้ 6:40 นะครับผมเดี๋ยวเราจะหาอะไรรองท้องโซนโรงอาหารนะครับผม เอสเปรสโซ่หวานน้อยเย็นแก้วหนึ่งครับนี่ได้มาแล้วนะครับเอสเปรสโซ่สถานีกลางบางซื่อแก้วละ55 บาทนี่เป็นกาแฟแก้วแรกก่อนเดินทางนะครับผม นี่ทุกคนของเราเป็นโซน B นะครับผมโซน B ไปพวกสายเหนืออีสานโซน E ก็เป็นสายใต้เนี่ยอันนี้เป็นโซน E ยังไม่ใช่นะครับโซน B ตรงไปนะผมก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆตอนนี้เราก็อยู่โซน B แล้วนะทุกคนอันนี้บรรยากาศโซน B นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวตรงที่คนเยอะๆนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นรอบ7 โมงเหมือนเรานะครับผู้โดยสารเอาสายชาร์จแบตมาชาร์จอะไรอย่างนี้ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนชาร์จแบตนะแต่ว่าเขามาชาร์จแบบนี้เลยเขาไม่กลัวโทรศัพท์หายนะฮะทุกคนดูดิมีน้องคนนี้นะครับผมเอามาชาร์จแล้วก็ยืนเฝ้าโทรศัพท์อันนี้ไม่ทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ อ๋อไม่กล้าเสี่ยงนะผมนี่นะทุกคนกรณีใครมีสัมภาระนะผมมีประตูด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ฮะเราก็เข้าไปได้เลยนะส่วนใครไม่มีสัมภาระเยอะแบบพี่คนนั้นก็นำบัตรที่ซื้อมานะครับผมให้พนักงานแบบนี้ก็ได้นะครับเอามาแตะนะครับผมใช้ตรงบาร์โค้ดนี่แตะตรงนี้ใช่ไหมครับ โหเหมือนรถไฟฟ้าเลย ระบบทันสมัยนะครับเห็นไหมโอ้โหมีเกตขาเข้าเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆไปชั้นบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟชั้น 3 นะครับผมค่อนข้างที่จะคลาสสิกเลยทีเดียวรู้สึกว่าตื่นเต้นนะทุกครั้งนะทุกคนที่ได้นั่งรถไฟนะครับผม นี่บรรยากาศรถไฟชั้น3นี่ครับด้านบนรถไฟก็จะมีที่วางสัมภาระกรณีทุกคนเอากระเป๋าใหญ่สัมภาระนะครับผมสามารถเอาวางไว้ด้านบนได้นะให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงครับตัวรถไฟนะผมก็จะมีหมายเลขที่นั่งตอนนี้เราได้หมายเลข62นะอันนี้ของเราต้องหาเลขให้ตรงนะเพื่อที่กรณีมีคนมานั่งที่เราอะไรเงี้ยเราสามารถเอาตั๋วแย้งได้นะผมนี่เราได้แล้ว62เราอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมพี่คนนี้เขามานั่งแล้วเขาก็ลุกให้เรานะเพราะว่าเรามีตั๋วแล้วก็มีหมายเลขที่ชัดเจนนะฮะเป็นระบบพัดลมนะครับผมรถไฟชั้น3พัดลมก็จะประมาณนี้นะครับตู้หนึ่งก็มี1 2 3 4 5 ตัวนะครับผมห้องน้ำของรถไฟชั้น3มีที่ฉีดด้วยนะฮะ นี่ที่ ล้างมือนะครับผมประมาณนี้นะฮะตอนนี้ขบวนก็เคลื่อนจากสถานีกลางบางซื่อนะ7 โมงประมาณ 10 นาทีก็ถือว่าตรงเวลานะให้ชมบรรยากาศริมทางครับอันนี้บรรยากาศช่วงเช้าทุกคนดูดิ ชุดหนึ่งพี่
ชุดหนึ่งทั้งหมด40 บาทข้าวเหนียวด้วยครับ
ได้
20
อันนี้20ใช่ไหมครับ ตอนนี้รถไฟไทยวิ่งแข่งกับรถไฟสายสีแดงนะแต่ว่ารู้สึกว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงจะแรงกว่านะผมแซงไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงสถานีมวกเหล็กแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าถ่ายรูปกับน้องก่อนมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย1 2โอเคตอนนี้เราก็มาถึงสถานีมวกเหล็กประมาณ 10:05 น.นะครับผมลงจากรถไฟนะจะมีห้องน้ำตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกเพื่อที่หารถต่อไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับอันนี้บรรยากาศหน้าสถานีมวกเหล็กนะทุกคนป้าแถวนี้มีรถต่อไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไหมครับ
มีรถเอง
รถอะไรฮะเนี่ยเหรอ ป้าไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ
สาวน้อยต้องรอแป๊บนึงรอประมาณเกือบ5 โมงอ่ะ
อ๋อก็คือเกือบ 11 โมง ปกติกี่นาทีออกคันหนึ่งครับประมาณก็ได้ไม่ต้องเป๊ะ
ประมาณ10 คนนะครับออก
10 คนออก
ครับ
ขากลับยังไงอ่ะ
ขากลับก็บ่าย 2ครับ
มีรถไปรับเหรอ
รถรออยู่นี่เลย
อ๋อโอเคโอเค ทุกคนตอนนี้รถป๋าครับเขาก็ออกประมาณ 10:18 นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะไปถึงน้ำจก จากสถานีมวกเหล็กจะไปถึงเจ็ดสาวน้อยจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ Let's go ปกติมีคนมาเที่ยววันหนึ่งเยอะไหมป๋า100ไหมถึงไหม
ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะ
อ๋อเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศ เนี่ยทุกคนมีปั๊มอะไรอย่างงี้ด้วยนะใครที่จะแบบเอารถส่วนตัววิ่งทริปมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้นะให้เห็นวิวรถสองแถวกำลังเข้าสู่เจ็ดสาวน้อยตลอดข้างทางดูถนนหนทางครับก็วิ่งสบายครับเนี่ยเรียบๆนะครับผมโล่งๆเลยนะฮะรถก็ไม่ถึงกับติดนะครับในเส้นนี้นะครับช่วงสงกรานต์เทศกาลนี่ก็
จะเล่นน้ำกัน
เส้นนี้มีเล่นน้ำด้วยเหรอครับ
ครับมีเล่นน้ำกันบนถนน 12 ถึง 16 จะติดไปยันสาวน้อยเลย
สงกรานต์ลุงวิ่งไหมครับ
วิ่งครับแต่ว่าต้องไปเส้นหนึ่ง
อ๋อมีเส้นลัดนะ เนี่ยทุกคนตลอดข้างทางนะผมก็จะมีแบบรีสอร์ทอะไรเงี้ยที่มาพักแถวนี้เขามาพักเที่ยวที่ไหนกันนะ
คงจะมาเที่ยวสาวน้อยล่องคงล่องแก่ง
พูดง่ายๆคือว่าถนนเส้นเนี้ยที่เที่ยวหลักคือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยใช่ไหม
ครับ
คนดูร้านอาหารดูตามข้างทาง
นี่ก็รีสอร์ท
ขวามือนี่รีสอร์ททุกคนดูของกินอาหารร้านอาหารต่างๆนะที่ตรงข้างทางนี่คือเป็นที่อะไรเขาทำอะไรกันนะ
เขาปลูกมันสำปะหลัง
ปลูกมันสำปะหลังนะทุกคน
มันสำปะหลังปลูกข้าวโพด
สาเหตุที่มันมีรีสอร์ทตลอดข้างทางเนี่ยเพราะว่าแต่ละรีสอร์ทเนี่ยจะมีน้ำเล่นใช่ไหมครับคุณลุงแค่ว่าต้นสายมันอยู่ที่เจ็ดสาวน้อยแค่นั้นเอง
ทางมาจากเขาใหญ่ผ่านหมดเลยผ่านสาวน้อย
เฮ้ยถึงแล้วทุกคนคือนั่งรถมาแป๊บเดียวอ่ะผมคิดว่าไกลนะตอนนี้เรามาถึงเจ็ดสาวน้อย 10:37 นะครับจากมวกเหล็กมาเจ็ดสาวน้อยประมาณ20 นาที
ที่นี่
อ๋อรถออกจากที่บ่ายสอง
ตรงเลย
บ่ายสองตรงเลย
จอดรออยู่นี่เลยครับไม่ได้ไปไหน
โอเคขอบคุณมากครับลุงตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับนี่บริเวณลานจอดรถยนต์นะทุกคนก็ถือว่ากว้างขวางนะครับนี่ขนาดเป็นวันธรรมดามีคนมาเที่ยวเยอะนะทุกคนเห็นไหมนี่มาจากจังหวัดไหนครับ โอ้มาจากชลบุรีเหรอเดี๋ยวเราจะพาไปดูของด้านหน้าฮะว่ามีอะไรขายบ้างอันนี้เป็นกาแฟน้ำปั่นผลไม้ต่างๆนะครับจะเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยทุกคนมีแบบน้ำอัดลมมีขนมอะไรเงี้ยนั่งกินตรงโต๊ะด้านนอกก็ได้นะเห็นไหมเป็ดย่างปลาเผามาม่าไข่ปิ้ง เนี่ย130 150 170นี่เป็นร้านกาแฟสดนะครับผมดูราคานะแก้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้35
แก้วละ35ถือว่าไม่แพงนะทุกคนผลไม้10 บาท
ธรรมดา10 บาทนี่25 30ไม่เหมือนกันค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเป็ดย่างนะทุกคน มีกระติกให้ยืมฟรีด้วยเสื่อ99นะซื้อไปปูนั่งอะไรเงี้ยมีห่วงยางมีชูชีพมีแว่นเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ได้นะครับมีเสื้อผ้าขายด้วยตัวละ80ตัวละ100อะไรเงี้ยซื้อเป็นของฝากได้นะนี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้อกางเกงป้าเขาตัวละเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
89จ้ะ
89ใช่ไหมลดไหม
80 บาทจ้ะ
80 บาทนะครับผม
อันนี้ไปกินข้างในน้ำตกใช่ไหม
ใช่ใช่เอาตำไทย
ตำไทยคงนึงมากนะคะ
ครับผม ตอนนี้อาหารเราก็พร้อมแล้ว อันนี้เซตนี้ทั้งหมด 250 อุปกรณ์เนี่ยทางร้านเขาให้ยืมนะครับผมมัดจำ100นะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาอุปกรณ์มาคืนพร้อมกับค่ามัดจำนะฮะ แล้วก็จะยกหิ้วไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีป้ายบอกนะ ผู้ใหญ่ 20 เด็ก 10 บาทครับ ซื้อตั๋วเข้าอุทยานตรงเคาน์เตอร์เซอร์วิสครับผม เข้าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเท่าไหร่ครับ สแกนจ่ายครับ อ๋อโอเค ไม่รับสแกนใช่ไหม
ใช่
มีเต็นท์อะไรอย่างงี้ให้เช่าไหมครับ
ถ้าเป็นเต็นท์ต้องที่ลองสอบถามดูได้ด้านหน้า
ติดต่อเต็นท์นะครับ
ลานกางเต็นท์ที่อยู่ลานจอดที่สองลานนับดาวค่ะ
โอเคโอเค ห้องน้ำพร้อมนะทุกคนน่าจะแบบอาบน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะเนี่ยมีหลายห้องเลยนะครับผมตรงนี้เป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับผมลานนับดาวนะครับผมมาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะครับผมเผื่อใครที่จะมาค้างคืนหรือกางเต็นท์อะไรอย่างนี้นะฮะมาติดต่อเรื่องกางเต็นท์ครับป่ะ เต็นท์พัก3คน225 บาทต่อคืนถุงนอน30 บาทต่อคืนแผ่นรองนอน20 บาทต่อคืนหมอน10 บาทต่อคืนเบ็ดเสร็จพร้อมนอนตีไปประมาณ 400-500 นะครับผม ตีไป500อ่ะพร้อมนอนคืนหนึ่งขออนุญาตนะครับเนี่ยแคมปิ้งของคุณน้านะครับเห็นไหม2ท่านอันนี้เอาเต็นท์อะไรมานอนเองหรือว่าเช่าที่นี่ครับ
เอาทั้งหมดมาเองแต่ว่าพื้นที่เข้าอุทยาน
อ๋อ นี่รถเข็นนี่ให้บริการฟรีใช่ไหมครับ มีวีลแชร์ให้บริการด้วยนะครับผมด้านหน้านี้คือแบบมานั่งทานกาแฟอะไรเงี้ยทุกคนให้ชมบรรยากาศ feel นั่งทานกาแฟฮะโอ้วิวบรรยากาศด้านล่างนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมีทั้งหมด7ชั้นนะทุกคนนี้เราก็จะพาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมให้เห็นทั้ง7ชั้นเลยนะฮะทุกคนพอลงมาแล้วนะฮะก็จะมีเก้าอี้ที่นั่งให้เลือกวางของได้นะเดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะไปเดินเก็บภาพบรรยากาศเที่ยวน้ำตกทั้ง7ชั้นบริเวณน้ำตกก็จะมีทางลาดอะไรเงี้ยทุกคนสูงวัยผู้พิการหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าสะดวกนะ ให้ดูป้ายตรงนี้ทุกคนน้ำตกชั้น1ลูกศรขวามือ สะพานข้ามภาคขวามือ ชั้น2ถึงชั้น7ซ้ายมือตามลูกศร น้ำตกสิริภพ ซ้ายมือก็จะมีบอกว่าแต่ละจุดกี่เมตรนะผมเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกชั้นที่1ก่อน50เมตรขวามือแล้วก็จะไปสะพานข้ามภาค100เมตรขวามือนะครับผมแล้วก็จะกลับมาชั้น2ถึงชั้น7เส้นนี้นะฮะทุกคนดูดิอันนี้ชั้น1นะทุกคนดูบรรยากาศฮะนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมาปูเสื่อเห็นไหมค่อนข้างที่ปลอดภัยมีเจ้าที่นะครับผมคอยสอดส่องดูแลอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับผมดูบรรยากาศดิทุกคนขนาดบรรยากาศเหมือนแบบครึมๆนะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะดูครับว้าวโอ้โหระวังลื่นนะ มีร้านค้ามินิอะไรอย่างนี้ด้วยนะส่วนมากมาเป็นการครอบครัวอะไรอย่างนี้นะเสื่อมาปูอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองติดต่อเรือคายักดูฮะติดต่อเรือคายักครับ
ขึ้นข้างบนได้300 เมตร
อ๋อโอเคโอเคนี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ชูชีพมาแล้วนะครับพอเรามาติดต่อตรงนี้นะฮะเขาก็จะจัดชุดชูชีพให้เรานะครับผมก้าวเท้าข้างไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ซ้ายก็ได้ครับซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกันอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็พายเรือคายักออกมา
โอ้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 
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะข้ามภาคนะทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นใครมาแล้วต้องมาเช็คอินที่นี่นะครับผมเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสระบุรีกับจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เราอยู่สระบุรีนะครับผมพอเราเดินข้ามฝั่งมาตอนนี้ผมก็อยู่โคราชแล้วนะฮะอ่ะผมเดินข้ามมาฝั่งนี้ตอนนี้ผมก็อยู่สระบุรีแล้วนะฮะโคราช สระบุรีโคราช พาเที่ยวเยี่ยมชมฝั่งโคราชครับอันนี้คือขึ้นไปน้ำตกชั้น2ถึงชั้น7นะครับผมที่จริงมันไปได้2ทางนะเราจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้ทุกคนดูบรรยากาศดิบรรยากาศมันดีนะมันร่มรื่นมากทุกคนเอาเสื่อมาปูอะไรเงี้ยทุกคนดูบรรยากาศดิคนที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยอยากจะหนีร้อนอยากจะมาเล่นน้ำหรือมาเที่ยวสงกรานต์เทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยมาได้นะ จุดเนี้ยประมาณ 2 เมตรนะทุกคนค่อนข้างลึกจุดไหนลึกๆเขาจะมีโน้ตบอกนะครับผม2 เมตรนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการโดดนะครับผม ช่อง kee savoy KEESAVOY โอเคบ๊ายบาย ใช่ใช่ YouTube TikTok ชื่อเดียวกันเนี่ยทุกคนเขาแบบคุณน้านะเห็นว่าพาเด็กมาอะไรเงี้ยนะฮะใครที่พาเด็กพยายามใส่ชูชีพให้เด็กด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมได้โดดน้ำสมใจแล้วทุกคนมาถึงเจ็ดสาวน้อยแล้วไม่มาเล่นน้ำก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวอาหารนะครับผมนี่ก็จะเป็นเซตอาหารทั้งหมดนะครับทุกคนเซตอาหารทั้งหมดเนี่ย250 บาท อาหารเนี่ยเราซื้อเองแต่ว่าอุปกรณ์กล่องต่างๆเนี่ยเราเช่าเอากระติกเนี่ยเช่าเอาเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็จะคืนเขาเพราะว่าเรามัดจำไว้นี่ก็จะเป็นโค้กน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะลองชิมผัดดูครับว่าอาหารน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอร่อยไหมแล้วเราก็หม่ำ อร่อยเดี๋ยวดูส้มตำไทยครับ ส้มตำไทยมีความเปรี้ยวอร่อย โค้กก็อร่อยคือทุกอย่างมันอร่อยอ่ะใครมานี่แนะนำเลยฮะผัดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผัดพริกขิง เนี่ยน้ำแข็งไหลไปแบบนี้นะครับ ซุปมาซุป เร็ว อย่างงับมือนะเว้ย ไปกันนะตูไปละเฝ้าอาหารด้วยนะบ๊ายบายเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน ฟังรู้เรื่องก่อนเดี๋ยวเราก็จะพาเดินชั้น 2 ถึงชั้น 7 นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม บริเวณว่ายน้ำห้ามกระโดดระหว่างจุดที่เราเดินทุกคนก็จะมีแบบชูชีพอะไรอย่างเงี้ยหากมีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างงี้นะครับนี่ครับห้ามสูบบุหรี่นะทุกคนอันนี้บรรยากาศแบบริมน้ำตกทุกคนดูดิ ธรรมชาตินะเป็นภูเขาอะไรเงี้ย ด้านบนนี้ก็จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับผมตรงไหนเล่นได้ไม่ได้ก็จะมีป้ายปักบอกนะครับผมทุกคนดูวิวนี้ดิมีแบบมานั่งเล่นชิวๆอะไรอย่างนี้ได้นะเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบวิวมานั่งชมธรรมชาติดูน้ำตกนะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็นน้ำตกนะฮะแต่ว่าจุดนี้ห้ามลงเล่นน้ำนะทุกคนน้ำมันน่าจะลึกอะไรเงี้ยมีป้ายบอกนะตรงนี้ไม่มีคนมาเล่นน้ำนะครับแต่ว่าวิวสวยนะครับสมชื่อนะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับก็จะมีเป็นชั้นๆนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะฮะตรงไหนเล่นไม่ได้ก็สังเกตนะจะไม่มีคนมาเล่นนะครับโอ้ทุกคนมีปลาด้วยน้ำใสนะครับโอเคฮะเมื่อกี้เราเดินมาชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับผมสังเกตได้ว่าแต่ละชั้นก็จะเป็นแบบน้ำตกแบบเนี้ยถ้าใครแบบไม่สังเกตป้ายก็สังเกตชั้นนะครับผมตอนนี้ก็จะขึ้นสู่ชั้นที่5ถึง7นะทุกคนก็เหลืออีกประมาณ 2 ชั้นนะครับรู้สึกว่าชั้นนี้จะค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วก็มีคนเล่นน้ำนะครับผมนี่จุดที่เราอยู่นี่เป็นชั้นที่4นะฮะเดี๋ยวดูชั้น 4 ครับชั้น 4 นี้เป็นจุดที่เล่นน้ำได้นะทุกคน
ตอนนี้เราก็ถอดรองเท้านะทุกคนทั้งสองข้างเลยเพราะว่ารองเท้ากัดเท้านะครับผมเนี่ยใครที่มาเดินพยายาม safety อุปกรณ์
รองเท้าที่นุ่มๆนะทุกคนเพื่อที่จะยืนระยะในการเที่ยวนะทุกคนทุกคนดูบรรยากาศชั้น 4 ดิสวัสดีครับมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้ทุกคนเห็นไหมมีวัยรุ่นอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปสวยนะครับเห็นไหมชั้นนี้คือสวยจริงทุกคนบางคนก็มานอนอะไรอย่างนี้นะฮะที่มาจากจังหวัดไหนครับพี่ ปากช่องโคราชเหรอพี่ อ๋อเป็นไงบ้างพี่ที่นี่
ห้ามเดินข้ามเกิน 10 คนต่อครั้ง ตรงนี้เป็นสะพานข้ามสะพานไม้นะทุกคน ไม่แนะนำให้มาเกิน 10 คนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่อันตรายนะทุกคน ก็คือเป็นไม้ท่อนเล็ก ๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ ใครที่มีน้ำหนักก็ไม่แนะนำให้มาข้ามนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหักหรือเปล่านะครับโหทุกคนดูวิวชั้น 4 ครับ ชั้น 4 นี่คือจะแตกต่างจากชั้น 1 น้ำจะเยอะกว่า เพราะว่าเป็นน้ำต้นสายนะครับผม ส่วนชั้น 4 มันจะแบบเป็นน้ำตกแบบเนี้ยเหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างนี้นะครับ มุมนั้นก็จะเป็นแบบมานั่งแคมปิ้ง เอาเก้าอี้พับได้มานั่งชมวิวเล่นน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับบรรยากาศครับ ธรรมชาตินะครับผมด้านบนนี้ก็ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สำหรับคนที่จะมาเล่นน้ำนะทุกคนก็ให้สังเกตนะฮะจุดที่เป็นจุด mark จุดสีแดงๆนี่คือห้ามออกจุดบริเวณนี้พยายามเล่นน้ำอยู่ในโซนที่เจ้าที่ mark ไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราก็เดินต่อทุกคนชั้น 5 ถึงชั้น 7 จะสังเกตได้ทุกคนก็จะมีทางแบบฟุตบาทอะไรเงี้ยเขาก็จะทำทางให้เราเดินสบายนะครับผม เดินผ่านชั้น 4 มาแล้วจะไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำแล้วทุกคนนมๆมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนครปฐม
โอ้โหมาจากนครปฐมนี่อยู่ปอะไรแล้วครับ
ป.4เปิดเทอมหน้าก็ป.5แล้วครับ
นี่ป.5 นะครับอันนี้ม.3 จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่มีปลาตามที่มีป้ายนะทุกคนเนี่ยมองได้สายตาก็จะเห็นนะครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างใสอ่ะ ทุกคนดูบรรยากาศดิเงียบสงบนะในโซนนี้เพราะว่าไม่มีคนมาเล่นน้ำแล้วนะครับตามน้ำตกทุกคนก็จะมีช่วงน้ำลึกน้ำตื้นนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นทัศนศึกษาอะไรเงี้ยก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบต้นหวายมาศึกษาหาข้อมูลได้นะเนี่ยต้นหวายอะไรเงี้ยนะครับเป็นพืชที่มีหนามแหลมนะครับผมอยู่ในอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ทุกคนห้ามลงเล่นน้ำนะครับดูน้ำก็ตื้นนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ให้เล่นนะโดนสถานที่แล้วมันไม่ค่อยสวยเหมือนช่วงที่เขาให้เล่นน้ำอ่ะนี่ครับ อันตรายน้ำลึกห้ามลงเล่นโดยเด็ดขาดน้ำมันเขียวอ่ะทุกคน มันเขียวแล้วมันอันตรายนะฮะนี่เหมือนเราเดินมาสุดแล้วทุกคนตรงนั้นเหมือนเขากำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรีสอร์ทหรืออะไรนะฮะ เนี่ยส่วนเรื่องความปลอดภัยนะผมก็จะมีเจ้าที่ภายในอุทยานมานั่งสอดส่องดูแลนะครับผมเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะครับมีอะไรฉุกเฉินก็สามารถแจ้งเจ้าที่หรือขอความช่วยเหลือได้นะครับเขาก็จะคอย support เบื้องต้นให้เราเราก็เดินมาจากโซนนู้นนะทุกคนแล้วก็เดินไปตามลำดับชั้นไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลองเดินขึ้นด้านบนนะฮะว่ามีอะไรนะครับผมจะสังเกตนะในอุทยานนะทุกคนค่อนข้างที่จะสะอาดไม่มีขยะนะเพราะว่าคนที่มาเที่ยวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะผม โอ้มีไอศกรีมขายด้วยตอนนี้เราก็ได้ไอติมมาแล้วทุกคน20 บาทนะฮะไอศกรีมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
ถ่ายได้นะ
เนี่ยทุกคนใครที่จะแบบมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอาไว้เก็บกลับบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยถ่ายแบบเนี้ย
100 บาท
100 บาทนะทุกคนได้ทั้งกรอบอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดบริเวณเช่าห่วงยางนะทุกคนเช่าห่วงยางเท่าไหร่ครับ
ห่วงยางจ่ายไว้70จ้ะเช่า50มาจำ20
อ๋อประมาณนี้นะครับมีเยอะนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากด้านบนแล้วฮะหลังจากเดินเล่นบริเวณน้ำตกแล้วก็ทานอาหารเล่นน้ำต่างๆนะผมถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะเหมาะสำหรับมากันเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้นะฮะใครที่มีลูกมีหลานหรือว่ามีเด็กอะไรเงี้ยผมว่าพามานี่น่าจะสนุกนะผมเพราะว่าเด็กๆชอบนะเดี๋ยวเราก็จะเอาอุปกรณ์ที่มัดจำนะครับผมมาคืนนะครับครับเอามาคืนครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ ครับกลับก่อนครับพี่สวัสดีครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้เราก็ออกจากเจ็ดสาวน้อยบ่าย 2นี่บรรยากาศของสถานีมวกเหล็กนะทุกคนไปกรุงเทพบางซื่อครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถไฟชั้น 3นะผมคันที่ 4 ที่นั่ง 67 นะฮะเจอแล้วนะครับคันที่ 4 นะครับผมตรงนะครับผม ของเราหมายเลข 67 นะครับผมนั่งริมหน้าต่างนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีกลางบางซื่อ 17.53 น.นะครับ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ kee savoy เจอกันคลิปถัดไป Let's go.